ดอกชบาไม่เคยอิจฉากุหลาบ ส่วนดอกกุหลาบก็ไม่เคยโอ้อวดว่าตัวเองแพงกว่าในวันวาเลนไทน์ ต้นดอกไม้คุณนายตื่นสายก็ไม่เคยสงสัยว่าทำไมตัวเองถึงไม่ตื่นเช้าเหมือนดอกทานตะวัน เพราะพวกมันต่างเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับตัวเอง และทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี โดยการผลิดอกออกใบอย่างสวยงาม กดปุ่มหนึ่งครับเขาจะแปลให้อัตโนมัตินะฮะนี่ฮะ
Fleur never envies roses. Roses never boast that they are more expensive.
สวัสดีครับกับเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะวันนี้นะครับ จะมาแนะนำโหมดแปลแบบเรียลไทม์นะฮะคือการพูดฟังบรรยาย การพูดยาวๆแล้วก็ให้แปลทีเดียวนะ ตัวนี้นะสามารถแปลถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ภาษาทั่วโลกเลยอ่ะเรามาลองพูดแบบยาวๆดูซิว่าเขาจะแปลยังไงนะฮะตัวนี้เป็นชิปประมวลตัวใหม่นะฮะสามารถแปลรวดเร็วมากๆอ่ามาลองดูกันซิเราก็เลือกภาษาที่เราจะคุยด้วยนะสมมติว่าเรามีเชื้อเพื่อนต่างชาติมา มาฟังบรรยายนะครับบรรยายไทยเลยอ่าหรือว่าบรรยายภาษาอะไรก็ได้ที่มันสามารถสลับกันได้เลยเนาะเราจะพูดไทยแล้วเป็นบรรยายอีกเป็นภาษาหนึ่งนะอ่าภาษาที่สองนะฮะตัวนี้มันสามารถแปลถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าภาษาทั่วโลกอ่ะให้แปลเป็นภาษาอังกฤษอเมริกาแล้วกันนะอ่าเป็นการบรรยายนะพูดยาวๆนะเรามาลองเริ่มต้นกันนะผมจะใช้เป็นแบบคำคมบรรยายยาวๆนะลองดูนะครับ ก็คือกดปุ่มหนึ่งครั้งนะฮะปุ่มฝั่งนี้คนนี้บรรยาย ปุ่มฝั่งนี้คือภาษาฝั่งขวาบรรยายนะโอเคภาษาไทยบรรยายแล้วกดปุ่มซ้ายนะฮะ ดอกชบาไม่เคยอิจฉากุหลาบ ส่วนดอกกุหลาบก็ไม่เคยโอ้อวดว่าตัวเองแพงกว่าในวันวาเลนไทน์ ต้นดอกไม้คุณนายตื่นสายก็ไม่เคยสงสัยว่าทำไมตัวเองถึงไม่ตื่นเช้าเหมือนดอกทานตะวัน เพราะพวกมันต่างเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับตัวเอง และทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี โดยการผลิดอกออกใบอย่างสวยงาม กดปุ่มหนึ่งครับเขาจะแปลให้อัตโนมัตินะฮะนี่ฮะ
Fleur never envies roses. Roses never boast that they are more expensive than Valentine's Day. And Missus Flower, who gets up early, never doubts why she doesn't get up early. This sunflower suits herself with her growing environment. Do your job well with the thinking of beautiful flowers blooming and falling.
จะฟังต่อกดกดปุ่มให้แปลได้เลยนะกดปุ่มปุ๊บก็จะสามารถแบบเสียงเข้าไปในเครื่องได้เลย จะมีแต่คนเท่านั้นแหละที่มักจะสงสัยและเอาสิ่งนั้นไปเปรียบเทียบกับสิ่งนี้ หรือแม้กระทั่งเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เราทุกคนต่างมีคุณค่าและมีสิ่งที่ทำได้ดีในตัวเองไม่เหมือนกัน ต้นหญ้าถ้าอยู่ในกระถางต้นไม้ มันก็คือวัชพืช แต่ถ้ามันอยู่ในทุ่งกว้าง มันก็จะสวยงามด้วยตัวมันเอง คนเราก็เหมือนกัน ทุกคนต่างมีคุณค่า อยู่ให้ถูกที่ อยู่ให้ถูกเวลา หาให้เจอว่าที่ไหนเหมาะกับตัวเรา รู้ว่าที่ไหนเหมาะแล้ว เราจะมีคุณค่ามากที่สุด ใบมีดโกนถึงจะคม แต่ก็ตัดต้นไม้ไม่ได้ ขวานถึงจะแข็งแรง แต่ก็โกนหนวดไม่ได้ เราทุกคนต่างมีความสำคัญไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อย่าเอาเราไปเปรียบเทียบคนอื่นอีกเลย กดปุ่มหนึ่งครับเขาจะแปลให้อัตโนมัติเลยนะฮะ อ่า เราก็จะ อ่านให้เองนะฮะ
Only these people always doubt. And then compare this with this. Or even compare ourselves with others. We are all valuable. And if we don't do anything well by ourselves, it will be different. Potted plants are weeds. But if they are in vast fields, they are beautiful in themselves. We are all the same. Everyone has his own value. Only when we find the right place and know the right place can we be valuable. Above all, the razor's blade, though sharp, could not cut down trees. The axe, though strong, could not shave. We all have different importance. So don't compare us with others.
อ่า ตัวนี้นะสามารถใส่หูฟังบลูทูธได้ด้วยเนาะ อยากจะฟังคนเดียวก็ได้นะฮะ ก็นี่ฮะ ไปที่การกำหนดแล้วก็เลือกบลูทูธนะฮะ แล้วกดเปิดบลูทูธแล้วก็กดเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธได้เลย หรือว่าลำโพงบลูทูธได้เลยนะ ถ้ามันมีหูฟังอยู่ก็ขึ้นชื่อมาให้เราเลือกกดอย่างนี้ก็คือได้เลยนะ อ่า ออกลำโพงบลูทูธก็ได้ หูฟังบลูทูธก็ได้นะฮะ มีหลายโหมดมากๆนะฮะ เมื่อกี้เราใช้เป็นโหมดเรียลไทม์นะ ฟังบรรยายนะ คือเครื่องแปลภาษาจากรุ่นนี้นะฮะ แปลได้เร็วมากๆนะฮะ แปลได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าภาษาทั่วโลกนะครับ อ่า ใช้งานสามระบบเนาะ ใส่ซิมมือถือเนาะ ได้ซิมได้ทุก ทุกเครือข่ายทั่วโลกเลยนะ ไปประเทศไหนก็ใช้ซิมของประเทศนั้นได้เลย หรือว่าเป็นซิมไทยโรมมิ่งไปก็ได้ เชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ได้ จะเป็น Wi-Fi บ้าน หรือว่า Wi-Fi มือถือก็ได้นะ Hotspot Wi-Fi มือถือได้เลย จะเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือ Wi-Fi ห้าจี ได้ได้เลยนะ ตัวนี้รองรับ ห้าจี ได้เลย อ่า และอีกอันนึงฮะ สามารถแปลแบบออฟไลน์ได้ด้วยเนาะ ออนไลน์ได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ภาษาทั่วโลก แล้วก็แปลออฟไลน์ได้อีก สิบหก ภาษาหลักๆของโลกด้วยนะฮะ คือไม่ต้องมีเน็ตนะฮะ ไม่ต้องมี Wi-Fi ไม่ต้องมีซิมเลย ก็สามารถเลือกภาษาแล้วก็แปลได้เลยนะ ตัวนี้มีมี memory ในตัวเนาะ แล้วก็โหลดภาษามาไว้นี่มันก็จะช่วยประมวลผลนะฮะ อ่า แต่ว่าแปลออนไลน์จะ แม่นยำและรวดเร็วมากกว่านะ เพราะว่าตัวนี้มันมีหลายฐานคำศัพท์นะฮะ หลายฐานข้อมูลนะ หลายคำศัพท์ อ่า หลายฐานข้อมูลมาให้แบบประมวลผลแล้วก็แปลนะ แปลได้ดีมากๆนะฮะ อ่า ความแม่นยำนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะตัวนี้เนาะ โอเค เครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะฮะ ของแท้ต้องแอดวิสุทธ์ครับเท่านั้นนะฮะ อ่า สินค้ารับภายในหนึ่งปีเต็มเนาะ ระวังของเลียนแบบนะฮะ อ่า ของแท้ต้องแอดวิสุทธ์ครับเท่านั้นนะฮะ สินค้าดีมีคุณภาพนะฮะ อ่ เร็วมากๆนะครับ แล้วก็แต่ละโหมดแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมีวิธีการใช้งานนะ ผมก็จะขึ้นให้เรื่อยๆ ลงให้เรื่อยๆ อ่า รีวิวให้เรื่อยๆนะครับผมครับ สินค้ารับให้หนึ่งปีเต็มครับผมขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบาย